ปรับระดับได้เลยปรับ ได้8เบอร์ ปรับระดับ8เบอร์ นี่ครับ ความยาวนะครับความยาว100 เมตร100 เมตรผมจัดมา2อัน แล้วก็เป็นระบบนี่หลอดปิงปองนี่ก็สว่าง สว่างมาก นี่ครับ ยาวมาก ยาวนะ ถ้าใครนั่งรถไฟฟ้าผ่านแยกลำสาลีนี่จะเห็นเลยนี่ตึกนี้ <laughs> ตรงสถานีมันอยู่ตรงนั้นนะ จะเห็นเลย อันนี้คือชุดที่หนึ่งนะอันนี้หลอดเล็ก นี่ครับหลอดเล็ก นี่ครับจัดข้างใน มีโมบายสร้างบรรยากาศครับ ไปเดี๋ยวไปเปิดหลอดปิงปองให้ดูทีหนึ่ง เดี๋ยวรอ